สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักในทฤษฎีเบื้องต้นเรื่องของจังหวะครับ จังหวะนะครับ ในตอนนี้เราต้องทำความรู้จักในเรื่องของจังหวะเคาะก่อนนะครับ จังหวะเคาะหรือเรียกว่าบีทนี่เองครับ จังหวะเคาะนะครับ ในตัวอย่างนะครับที่นำมาจะมีอยู่ 4 จังหวะครับ โดยการนับนะครับ เราจะนับตั้งแต่จังหวะที่ 1 ไปถึงจังหวะที่ 4 นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่จังหวะที่ 1 ไปถึงจังหวะที่ 4 นะครับ แล้วเวลาเรานับจังหวะนะครับ เราต้องนับให้เวลาสม่ำเสมอกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ 1 2 3 4 เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ 1 2 3 4 ทีนี้เราลองมาดูในการปฏิบัตินะครับ จังหวะเคาะนะครับ จะมีทั้งจังหวะตกและจังหวะยกนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ จังหวะตกนะครับ จะตรงกับจังหวะเคาะนะครับ คือ 1 2 3 4 จะตรงกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาปฏิบัติดูนะครับ เราจะลองตบมือในจังหวะตกก่อนนะครับ 1 2 3 4 อีกรอบนะครับ 1 2 3 4 ทีนี้นะครับ เรามาดูจังหวะยกบ้างนะครับ ตำแหน่งของจังหวะยกเนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางจังหวะตกนะครับ อย่างเช่น 1 กับ 2 เราจะนับเป็น 1 2 แต่จังหวะยกเนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางจังหวะตกนะครับ ตัวอย่างคือ 1 ยก 2 ถ้าเรานับไป 4 จังหวะนะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 ทีนี้ถ้าเราใส่จังหวะยกนะครับ ก็จะเป็น 1 ยก 2 ยก 3 ยก 4 ยก สังเกตดูนะครับ จะจบที่จังหวะ 4 ยกนะครับ ทีนี้เราลองนับใหม่ นับง่ายๆ จังหวะยกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นและนะครับ ก็จะเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ เดี๋ยวเราลองมาปฏิบัติโดยการตบมือดูนะครับ จังหวะตกเนี่ยเราจะเป็นจังหวะที่ตบมือพอดี ส่วนจังหวะยกก็จะเป็นจังหวะที่เรากางมือพอดีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ ลองอีกรอบนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ อีกรอบหนึ่งนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ เป็นยังไงกันบ้างครับ ในเรื่องของจังหวะเคาะ พอจะเข้าใจไหมครับ ในเรื่องของจังหวะนะครับ เราต้องใช้เวลาในความเข้าใจสักนิดนึงนะครับ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เพลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ หรือถ้ายังไม่เข้าใจหรือยังงงๆนะครับ ก็สามารถรีกลับไปดูแต่แรกได้เลยนะครับ ดูหลายๆรอบจะได้เข้าใจนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ